พูดถึงสามกี่เพลงเลยเป็นไงบ้างสำหรับตัววันนี้
ครับก็ ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าจริงๆแล้ว3เพลงนี้เป็นเพลงที่ ไม่เคยร้องเลยสักเพลงอะไรเงี้ยครับเพลงแรกเป็นเพลงโจทย์มันคือเพลงธีมที่เป็นเพลงฝรั่งเศสอะไรเงี้ยก็เลย ร้อง My Cherry Amore เพลง2ก็คือเพลงเอาของเพลงพีพีมาร้องอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงสุดท้ายก็เป็นร้องกับน้องเอลลี่น้องเอลลี่เก่งมากๆครับ
เป็นไงฮะต้องซ้อมก่อนไหมครับเอลี่ในการร้องเพลง
ซ้อมครับซ้อมเมื่อวานนี้ก็มีนัดไปเหมือนกับว่าคุยกันว่า ใครจะร้องท่อนไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีการเหมือนมาคุยกันก่อน
แต่เคมีเข้ากันมากเลยนะมันก็เป็นเวที
น้องเขาน่ารักมากครับน้องเขานิสัยดีครับแล้วเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมาก ใช่ครับ
ทำให้เรา
มีเก่งเก่ง มีเก่งเก่งไหมมีเก่งเก่งไหม
ก็เกรงใจเพราะว่าน้องเขาร้องดีมากเราก็จะเขินนิดนึงว่า
เราก็มีความนั้นเออ
ทำไมน้องร้องดีขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ
เราแบบเราไม่สู้น้องไม่ได้
แสดงว่าอาการป่วยเราหายดีแล้วถึงสามารถร้องเพลงได้เต็มที่หรือยังบิวกิ้นตอนนี้
ก็ สัก 80% ได้ครับ 80% ก็ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะครับก็ จริงๆผมกินยาครบโดสแล้วตอนนี้ก็จะมีเหมือนกับว่า เหมือนเราจะเสียงแหบเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่าแต่ว่าก็ลองได้ครับไม่มีปัญหา
หมอมีห้ามอะไรบ้างไหมว่าเอ้ยช่วงนี้ต้องงดใช้เสียงนะกลัวว่ามันจะลุกลามไปโตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆหมอก็มีเตือนบอกว่าห้ามไปขโมยของเขานะเดี๋ยวโดนตำรวจจับอะไรเงี้ย เราเล่นครับ
อะไรเนี่ย
ก็หมอก็บอกว่าดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลี่ยงของทอดของอะไรเงี้ย
แล้วมีกังวลไหมอะเพราะเดี๋ยวก็มีงานใหญ่รออยู่อย่าง Summer Sonic อะไรเงี้ยกลัวแบบต้องตอนนี้ต้องถนอมเสียงก่อนไหมเพราะว่ามันจะต้องแบบไปเจองานใหญ่
ก็ จริงๆพยายามอยู่มากเลยก็พยายามดูแลตัวเองพยายามนอนให้พออะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เดี๋ยวจะมีช่วงพักเหมือนกันที่เหมือนกับว่า เราจะเบรกตัวเองไปเหมือนกับว่า recovery ตัวเองอะไรเงี้ยครับสั้นๆสั้นๆอะไรเงี้ย
สั้นๆจะไปไหน ได้ข่าวว่ากำลังจะไปเที่ยว
รู้เลย <laughs> ครับไปต่างประเทศกับที่บ้านเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวรอลงรูปแรกแล้วก็จะได้รู้ว่าไปที่ไหนอะไรเงี้ยแบบให้แบบลุ้นก่อนว่าไปที่ไหนอะไรเงี้ย
ไป อ่า แต่พี่ดูแล้ว
<laughs>
plan กันไว้คัน plan กันไม่นานให้กับครอบครัววันทริปนี้ที่จะไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่ครับก็นานนานอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าป๊าป๊าจริงๆป๊าป๊าเป็นคนชอบท่องเที่ยวมากเลยครับแล้วก็เขาไม่ได้เที่ยวมา2 ปีอะครับปกติเขาจะเที่ยวทุกปีปีละ2
อ่า
รอบแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เขาก็แบบอยากไปมากอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเขาก็จองมาตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ย
เราเป็น CEO แล้วเรา support หมดทั้งครอบครัวไหมฮะ
โอ้ย เราเป็น CEO แต่ว่าเราก็เป็นลูกพ่อตลอดไปครับ
<laughs>
แล้วก็จริงๆ ก็จริงๆทริปนี้เป็นก็ป๊าป๊าดูแลแล้วป๊าป๊าดูแลแล้วป๊าเขามันไม่ได้ดั่งใจเขาชอบแบบจัดการเองเลือกเองอะไรเงี้ยครับเขาจัดทริปเองหมดเลยผมไปอย่างเดียวครับ
อ่า ทริปนี้จะไปกี่วันฮะกับครอบครัว
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
อ๋อสองที่เลยยาวอย่าพักยาวเลยนะ
2 อาทิตย์ ใช่ครับ
ทีเขาทักทวงไม่บอกเหงาอยู่นี่
พีพีเขางานเยอะครับ เอาจริงก็ไม่ได้ทักอะไรนะครับหมายความว่าเขาเวลาเขาเห็นเราไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาเห็นเราลงรูปมีความสุขเขาก็มีความสุขเขาก็เหมือนว่าเออ happy อะครับ
ได้ชวนเขาบ้างไหมว่าเอ้ยไปเที่ยวกันเลยไหมทริปนี้ไปพักผ่อนด้วยกันเลยอะไรก็ทำ
ทริปนี้ไม่ได้ชวนเพราะว่าป๊าป๊าเป็น คนจั่วขึ้นมาแล้วเหมือนกับว่าก็จัดการไปของที่บ้านเลยผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบรายละเอียดอะไรเงี้ยครับบินกี่โมงอะไรนี่ผมต้องกลับไปดูกระเป๋ายังไม่ได้จัดเลยครับ
แต่หมายความว่าจะเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยคือทริปนี้คือป้าเป็นคนจัดหมดเลย
ก็รู้ ใช่รู้คร่าวๆครับแต่ว่าใน
อ่า
in detail ยังไม่ได้รู้ขนาด
เรา plan จะไปทำอะไรบ้างฮะทริปนี้นอกจากไปเที่ยวเนี่ย
ก็ผมว่า ไปดู ประเทศเขาแหละมั้งครับหมายว่าเราก็ไปดูวิธีการใช้ชีวิตไปกินอาหารผมว่าจริงๆแล้วการไปเที่ยวมันคือการที่เราไปดูวัฒนธรรมไปดูชีวิตของคนจริงๆอะไรเงี้ยว่า เราไม่ได้อาจจะไม่ได้มีแบบกิจกรรมเฉพาะเจาะจงที่แบบอยากจะไปทำแต่เรารู้สึกว่าเราไปที่ไหนเราก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมาเป็นประสบการณ์ให้ตัวเองอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นCEO แล้วไปดูว่าต่อยอดแนวทางธุรกิจทำธุรกิจต่อไปอย่างนั้นไหมฮะไปดูด้วยไหม
ใช่ บ้า ก็ผมว่าก็อาจจะส่วนหนึ่งแต่หมายว่าในฐานะของศิลปินด้วยนะครับหมายว่าเราอาจจะไปดูประเทศดูที่ที่หมายความว่าเอ้ยศิลปิน ระดับ top ของโลกเขาอยู่กันมันก็เปิดโลกในทุกมุมการใช้ชีวิตด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆด้วยอะไรเงี้ย
งานเพลงไปดูเพื่อทำงานเพลงด้วยหรือเปล่า
ครับ ก็จริงๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงขนาดนั้นเลยครับแต่ว่าก็ไปเที่ยวแหละไปเที่ยวครับใช่
ก่อนที่จะมารับงานใหญ่นะ
ใช่ครับ
วันนี้พีพีปล่อยเพลงเพลงหนึ่งหวง
ครับ
ได้ดูยัง
ดูแล้วครับ
ขอคอมเมนต์หน่อย
ก็ ผมว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เหมาะกับเขานะหมายถึงว่า ด้วย วิธีการร้องหรือว่าแบบ คือmessage ของเพลงอะไรอย่างเงี้ยพีพีเขาจะแบบมีความแบบ อะไรของเขาอะไรเงี้ยเขาผมว่าเพลงเนี้ยเข้ากับเขาแล้วก็เป็นเพลงของพี่เอิร์ธที่แต่งเพลง I Do It How You Like It ให้เขาด้วย
เขาจะสื่อถึงใครแล้วหวง
พี่โกรธอะไรผมเนี่ยฟาดทำไม ฟาดผมทำไมอ่ะ
ไม่ได้มีอะไร
อ๋อ
เออเขาหวงอะไรไหม
ก็
หวงเราไหมเอาง่ายๆ
คงไม่หรอกครับผมว่าจริงๆแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้แบบเราก็เหมือนให้เกียรติกันมากกว่าอะไรเงี้ยใครทำอะไรก็ไม่ได้แบบไม่มาแบบมามีอะไรอะไรเงี้ยก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไรก็เราก็เลือกชีวิตเขาเราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเราแล้วเราก็ support กันผมว่าแค่นี้ ก็พอแล้ว
แต่เป็นแฟนจิ้นเรามากเลยนะ
อะไรนะฮะ
แฟนจิ้นเรามากเลยนะ
ขอบคุณนะ
โดยเฉพาะงานที่มาโดยเฉพาะงานที่ผ่านมาครับได้มีโอกาสเห็นคอมเมนต์บ้างไหมฮะ
อ๋อ ก็มีอ่านบ้างมีแบบพี่ๆในทีมส่งมาให้ดูบ้างเลย
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ